สวัสดีครับวิเคราะห์บอลประจำวันนี้วันศุกร์ที่ 23 พฤษภาคมนะครับมาพบกับช่องทีเด็ดทอมมี่ V4 นะครับและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้นะครับฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆขอขอบคุณล่วงหน้านะฮะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้คลิปเน้นๆ7คู่ของเราที่จัดมาให้นะครับบอลค่อนข้างที่จะน้อยแต่คัดเลือกคู่ที่มั่นใจที่สุดมาให้นะครับหรือใครนะครับที่ยังไม่ค่อยจุใจนะครับในกลุ่มครอบครัวเราเนี่ยจัดให้ได้อีกนะครับตัวเน้นตัว V มีให้ครบนะครับรับประกันความชัวร์ให้นะฮะเพียงแค่พี่ๆสแกน QR code ที่หน้าจอนะครับหรือใครที่สแกนไม่เป็นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ปลอดภัยไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับจะพาไปลุยศึกเกาโชเซเรียอานะครับเป็นคู่ระหว่างนาโปลีเปิดบ้านเจอกับกายาลีนะครับคู่นี้ลงเตะกันตอน 1:45 นะฮะมาดูที่ตารางคะแนนนะครับเจ้าบ้านนาโปลีเนี่ยอยู่อันดับ1ของตารางมี79แต้มนะครับแข่งไป37นัดชนะ23เสมอ10แพ้4ยิงไป57เสียไป27นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนกายาลีเนี่ยอยู่อันดับที่14นะครับมีอยู่36แต้มแข่งไป37นัดชนะ9เสมอ9แพ้ไป19ยิงได้40เสียไป54นะครับ และ Head to Head ของคู่นี้ก็ต้องบอกว่านาโปลีเนี่ยผลงานดีกว่าชัดเจนเลยนะครับเกมล่าสุดเนี่ยออกไปเยือนกายาลีนะครับไล่ถล่มไปได้ถึง4-0นะครับส่วนฟอร์ม5เกมหลังสุดนะครับเจ้าถิ่นนาโปลีเนี่ยเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้3นัดแล้วก็เสมอ2นัดนะครับเกมล่าสุดนะครับก็ต้องบอกว่านาโปลีเนี่ยทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับออกไปเยือนปาม่านะครับเสมอกัน 0-0 ส่วนด้านฝั่งทีมเยือนกายาลี่เนี่ยฟอร์ม5เกมหลังสุดยังขึ้นขึ้นลงลงนะครับชนะ2แล้วก็แพ้ไป3เกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะเวเนเซียเนี่ยไปได้3-0นะครับ และสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับทางด้านเจ้าถิ่นนะครับอย่างนาโปลีของกุนซืออย่างอันโตนิโอคอนสเต้นะครับมีตัวเจ็บ3รายนะครับเป็นกองหลังอย่างอาเลซานโดบูจอโน่นะครับแล้วก็ฮวนเคซุสกองกลางอย่างสตานิสลาสโลบอกกานะครับส่วนเรื่องการจัดทัพในวันนี้นะครับน่าจะจัดหนักจัดเต็มนะครับมาในระบบ 4-4-2 นะครับ2กองหน้าใช้เป็นจาโคโมรัตปาโดลี่แล้วก็โรเมลูลูกากูนะครับตรงกลางมีพวกสกอตแม็กโทมินีนะครับบิลลี่กิลมัวฟองอองกิงซ่านะครับแล้วก็มัตเตโอโปลิตาโนนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนกายาลี่เนี่ย ของกุนซืออย่างดาวิเต้นิโคล่านะครับก่อนลงสนามวันนี้มีตัวเจ็บ2รายนะครับเป็นกองหน้าอย่างฟอริเนลโกมันแล้วก็ซิโตดูมโบนะครับส่วนเรื่องการจัดทัพนะครับใช้ระบบ 3-5-2 2 กองหน้าเนี่ยใช้เป็นโรเบโตปิโคลี่แล้วก็จาลูก้าเกตาโนนะครับตรงกลางนะครับมีพวกตองบาโซนะครับมิเชลอาโดโปอองตวนมาคุมบูนะครับซันโดเดโอราแล้วก็จะมี ดาดีซอเตอานะครับ ก็ต้องบอกว่าบอลคู่นี้นะครับบอลอิตาลีเนี่ยอันดับของคู่นี้ก็ต้องค่อนข้างห่างกันอยู่เยอะนะครับเจ้าถิ่นนาโปลีเนี่ยฟอร์มยังแจ่มอยู่นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนแกลลี่5เกมหลังสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่า ฟอร์มเนี่ยไม่ได้ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับไม่มีลุ้นอะไรแล้วตอนนี้อยู่อันดับที่14นะครับโดย rate ของคู่นี้นะครับ เปิดมาให้ทางฝั่งนาโปลีเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ 2 ลูกราคา 2 เปิดมาให้ 2-2.5 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 3 ลูกราคา 2 เปิดมาให้ 3-3.5 นะครับวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเจ้าบ้านนาโปลีเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนือกว่าทุกทางแถมได้เปรียบด้วยนะครับมีแฟนบอลหนุนหลังวันนี้ลงเล่นในบ้านนะครับและเกมนี้นะครับมีผลถึงการลุ้นแชมป์ทันทีนะครับถ้าชนะขึ้นมาเนี่ยวันนี้ยังมองว่าเจ้าบ้านนาโปลีน่าจะปิดจ็อบได้ไม่ยากวันนี้ฟันธงให้ต่อไปที่นาโปลีนะฮะคู่ต่อไปยังอยู่ที่ศึกกัลโช่เซเรียอานะครับเป็นคู่ระหว่างโคโมเปิดบ้านเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้ลงเตะกันตอน 1:45 นะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านโคโมอยู่อันดับ10นะครับมี49แต้มแข่งไป37นัดชนะ13เสมอ10แพ้ไป14ยิงได้49เสียไป50นะครับส่วนทางด้านฝั่งอินเตอร์เนี่ยอยู่อันดับที่2นะครับมี78แต้มแข่งไป37นัดชนะ23เสมอ9แพ้5ยิงได้77เสียไป35นะครับส่วน Head to Head ของคู่นี้ก็ต้องบอกว่าเจอกันมา2นัดนะครับเป็นทางฝั่งอินเตอร์มิลานเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่าทั้งหมดนะครับจากเกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะโคโมเนี่ยได้2-0นะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะครับ5เกมหลังสุดนะครับต้องบอกว่าเจ้าถิ่นโคโมเนี่ยผลงานดีมากนะครับเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้4นัดแล้วก็เสมอ1นัดนะครับและก็ต้องบอกว่าเป็นการเก็บชัยชนะ4นัดติดต่อกันนะฮะพลาดจากเกมล่าสุดเท่านั้นที่ไปเสมอกับเวโรนานะฮะส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอินเตอร์เนี่ยฟอร์มก็ถือว่าดูดีนะครับ5เกมหลังสุดชนะ3เสมอ2เกมล่าสุดนะครับหลุดเสมอกับลาซิโอไป 2-2 นะครับ และสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับเจ้าบ้านโคโมนะครับของกุนซืออย่างเชฟฟาเบกัสนะครับก่อนลงสนามวันนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่ามีตัวแบน1รายอย่างเอโดอาโดโกดานิก้านะครับส่วนตัวเจ็บมี3รายนะครับไล่ตั้งแต่กองหลังอย่างอัมบันโตตอนเซน่ากองกลางอย่างเซกี้โรเบโตแล้วก็กองหน้าอย่างอัสซานดิเยานะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพในวันนี้นะครับโคโมเนี่ยใช้ระบบ 4-2-3-1 นะฮะ หน้าเป้าเนี่ยใช้เป็นทาซอสดูวิกัสนะครับ3กลางรุกมีนิโกปาร์ตนะครับแมงซองกาเกเล่นะครับแล้วก็จะมีกราเบียลสเตเฟนซ่านะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอินเตอร์มิลานเนี่ยของกุนซืออย่างซิโมเน่อินซากิก่อนลงสนามวันนี้นะครับมีตัวเจ็บแค่1รายเท่านั้นก็คือกองหลังอย่างแบงจาแมงปาวานะครับส่วนที่เหลือเนี่ยน่าจะจัดหนักจัดเต็มได้ทั้งหมดนะครับ11 ตัวแรกนะครับวันนี้จะมาในระบบ 3-5-2 2 กองหน้าใช้เป็นมาคุตูรามแล้วก็เมดีตาเลมีนะครับตรงกลางมีพวกเฟเดริโกดิมาโกนะครับปิโอตอสลินสกี้ฮาคานซัตฮาโนกูนะครับนิโคโรบาเรล่าแล้วก็ เดลเชลดุมฟรีนะครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้นะครับมีผลต่อการลุ้นแชมป์อีกแล้วนะครับขอเริ่มทางฝั่งเจ้าบ้านก่อนแล้วกันนะฟอร์มช่วงหลังเนี่ย ก็ต้องบอกว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับไร้พ่ายนะครับชนะไปถึง 4 นัด แล้วก็มีหลุดเสมอไปเพียง 1 นัดนะครับส่วนด้านฝั่งทีมเยือนนะครับอย่างอินเตอร์เนี่ยฟอร์มก็ถือว่าดีเช่นกันนะครับตอนนี้มีลุ้น แชมป์เกาโชอยู่เหมือนกันนะครับตามหลังจ่าฝูงเนี่ยอย่างนาโปลี1แต้มนะครับโดย rate วันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเปิดมาให้ทางฝั่งอินเตอร์มิลานเป็นต่อ1ลูกราคา2เปิดมาให้ 0.5-1 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้3ลูกราคา2เปิดมาให้ 2.5-3 นะครับคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่ามันแน่นอนนะครับแล้วก็ทัพงูใหญ่เนี่ยต้องการคะแนน3คะแนนเท่านั้นนะครับเพราะต้องไปลุ้นให้นาโปลีเนี่ยพลาดด้วยนะครับแต่ดูจาก head to head ที่เจอกันมาแล้วเนี่ย อินเตอร์เนี่ยก็ชนะรวดมาโดยตลอดนะครับแล้วนัดนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทีมเยือนน่าจะไหวนะฮะวันนี้ฟันธงให้ต่อไปที่อินเตอร์มิลานนะครับ คู่ต่อไปจะพาไปลุยศึกลาลิก้าสเปนนะครับเป็นคู่ระหว่างเรอัลเบติสเปิดบ้านเจอกับบาเลนเซียนะครับคู่นี้ลงเตะกันตอนตี 2ไปดูที่ตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนะครับเจ้าบ้านเรอัลเบติสเนี่ยอยู่อันดับที่6นะครับมีอยู่59แต้มแข่งไปแล้ว37นัดชนะ16เสมอ11แพ้10ยิงได้56เสียไป49นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนบาเลนเซียเนี่ยอยู่อันดับที่12นะครับมี45แต้มแข่งไปแล้ว37นัดชนะ11เสมอ12แพ้ไป14ยิงได้43เสียไป53นะครับส่วน head to head ของคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันเลยนะครับจากเกมล่าสุดนะครับเป็นบาเลนเซียเนี่ยที่เปิดบ้านเอาชนะเรอัลเบติสเนี่ยไปได้ถึง4-2ก่อนหน้านั้นก็เป็นเบติสนะครับที่ทำได้ดีออกไปเยือนเอาชนะได้2-1นะครับฟอร์มของทั้งคู่เนี่ย5เกมที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาโดยตลอดนะฮะส่วนฟอร์มนะครับ5เกมหลังสุดเจ้าถิ่นอย่างเรอัลเบติสเนี่ยดูไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับเก็บชัยชนะได้เพียง1นัดเสมอไปถึง3นัดแล้วก็มีแพ้ไป1นัดนะครับจากเกมล่าสุดเลยนะครับที่ออกไปเยือนแอตเลติโกมาดริดนะครับโดนถล่มไปถึง4-1นะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนบาเลนเซียนะครับฟอร์ม5เกมหลังสุดยังขึ้นขึ้นลงลงชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับโดยเป็นการแพ้2เกมติดจาก5เกมหลังสุดด้วยนะครับจากเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านพลาดท่าแพ้ให้กับแอตเลติกบิลเบานะครับไป1-0นะครับ และสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับเจ้าถิ่นนะครับอย่างเรอัลเบติสนะครับ จะไม่มีชื่อของมาร์คโรกานะครับชิมมี่อาวิล่านะครับเอ็กตอร์เบรินแล้วก็เดียโก้ยอเรนเต้นะครับที่บาดเจ็บนะครับส่วนเรื่องการจัดทัพในวันนี้นะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะฮะ หน้าเป้าเนี่ยใช้เป็นคูโซเอนันเดสนะครับ3กลางรุกมีอิสโก้นะครับอันโตนี่แล้วก็โจวานนี่โลเซลโซนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนบาเลนเซียเนี่ยจะหมดสิทธิ์ใช้งานเทอรี่กอเรอาแค่เพียงรายเดียวเท่านั้นนะครับที่เจ็บอยู่นะครับส่วนเรื่องการจัดทัพในวันนี้เนี่ย บาเลนเซียจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับ2กองหน้าใช้เป็นอังเดอัมเบดานะครับแล้วก็อูมาซาดิกนะครับตรงกลางมีพวกฟานเปเรสนะครับคาบีกูเอราแล้วก็เปเปลูนะครับก็ต้องบอกว่าเรอัลเบติสเนี่ยทำแต้ม หล่นไปรัวๆนะครับช่วงหลังนะครับก็ต้องบอกโอกาสลุ้นโควต้าไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าจะไม่ค่อยมีผลอะไรแล้วนะครับจากเกมนัดสุดท้ายเนี่ยน่าจะมองไปถึงแค่คอนเฟอเรนซ์ลีกมากกว่าแล้วนะครับตอนนี้นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนบาเลนเซียเนี่ยผลงานก็ทรงๆนะครับขึ้นขึ้นลงๆถึงจะเป็นทีมดังแต่ก็ไม่ได้แข็งแกร่งมากดูแล้ววันนี้เนี่ย หน้าวัดไปที่เรอัลเบติสนะครับจาก rate แล้วเนี่ยเปิดมาให้ทางฝั่งเรอัลเบติสเป็นต่อแค่ 0.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 0-0.5 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2.5-3 ราคา 2 เปิดมาให้ 3 ลูกวันนี้แนะนำนะครับให้ต่อไปที่เรอัลเบติสนะครับคู่ต่อไปนะครับจะพาไปลุยศึกฟินแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างคอสกาเปิดบ้านเจอกับฮากานะครับคู่นี้ลงเตะกันตอน 4 ทุ่มนะครับ ไปดูที่ตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนะครับเจ้าบ้าน คอสกาเนี่ยอยู่อันดับที่ 11 นะครับมี 4 แต้มแข่งไป 7 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 5 ยิง 7 เสีย 20 นะครับส่วนทางด้านฝั่งฮาก้านะครับอยู่อันดับ 9 นะครับมี 7 แต้มแข่งไป 7 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 4 ยิง 10 เสีย 13 นะครับ ส่วน Head to Head ของคู่นี้ก็ต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยทางฝั่งฮาก้าดูดีกว่าชัดเจนเลยนะครับโดย เกมล่าสุดเนี่ยเอาชนะ คอสกาเนี่ยไปได้3-1นะครับ5เกมหลังสุดก็ต้องเป็นฝั่งฮาก้าเนี่ยที่ผูกมัดเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดนะครับ เจ้าบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะฟอร์มไม่ดีนะเป็นบอลที่ค่อนข้างที่จะแพ้ทางฮาก้านะครับส่วนฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดนะครับเจ้าบ้านคอสกาเนี่ยเก็บชัยชนะได้เพียง1นัดเสมอ1นัดแพ้3นัดนะครับเกมล่าสุดนะครับออกไปเยือน HJK เฮลซิงกินะครับแพ้ไป4-1นะครับส่วนทางด้านฝั่งฮาก้าเนี่ยฟอร์ม5เกมหลังสุดยังดูไม่ดีเช่นกันนะครับชนะ1เสมอ1แพ้ไป3นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับคู PS ไป3-1นะครับ และสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับทางด้านเจ้าบ้านคอสกาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าสภาพทีมวันนี้นะครับไม่มีตัวเจ็บหรือตัวแบนเลยนะครับส่วนเรื่องการจัดทัพใช้ระบบ 4-2-3-1 คู่กองหน้านะครับใช้เป็นอเล็กซี่ตาวูนินนะครับแล้วก็อาร์ซเน่เช็คนะครับ พร้อมกับวางคอนสแตนตินเอสรุนเนี่ยรับหน้าที่เป็นตัวสร้างสรรค์เกมนะครับส่วนด้านฝั่งฮาก้าเนี่ยสภาพทีมสมบูรณ์เช่นกันนะครับวันนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับกองหน้าตัวเป้าวางเป็นเจมอาคินดุนเด้นะครับแล้วก็จะใช้ลูคัสฟาเกาเนี่ยรับหน้าที่สร้างสรรค์เกมลุกนะครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเรทเปิดมาให้เสมอเท่านั้นนะครับก็ต้องบอกว่าเสมอราคา2เปิดมาให้ฮาก้าเป็นต่ออยู่ที่ 0-0.5 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้3ลูกราคา2เปิดมาให้ 2.5-3 นะครับวันนี้ผลงานเนี่ยห่วยห่วยพอกันนะครับหนักไปทางแพ้แล้วก็โดนยิงกันเยอะแบบกระจุยกระจายนะครับแน่นอนว่าเกมนี้โอกาสออกได้ทุกหน้าเลยนะครับขึ้นอยู่กับว่าใครเนี่ยจะเด็ดขาดหรือว่าพลาดน้อยกว่ากันเกมนี้เจ้าบ้านอย่างครอสกาเนี่ยอาจจะได้เปรียบตรงที่เฝ้ารังนะครับแต่สถิติเจอกันช่วงหลังเนี่ย ไม่ว่าจะเย่าหรือจะเยือนนะครับฮาก้าก็เก็บเรียบนะครับวันนี้ จากเรทที่เปิดมาให้แค่เสมอเท่านั้นขอวัดไปที่ฮาก้านะครับ คู่ต่อไปจะพาไปลุยศึกฮอลแลนด์ดิวิชั่น2รอบเพย์ออฟเลกที่2นะครับเป็นคู่ระหว่างเทลสตาร์เปิดบ้านเจอเดนบอสคู่นี้ลงเตะกันตอน 1:00 นนะครับ ไปดูที่ head to head นะครับอย่างที่บอกไปจากเกมเลกแรกที่วิเคราะห์กันไปใน อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเสมอกัน 0-0 นะครับก่อนหน้านั้นเป็นเทลสตาร์เนี่ยออกไปเยือนเดนบอสนะครับเอาชนะได้ 1-0 นะฮะส่วนฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดนะครับเจ้าบ้านอย่าง เทลสตาร์เก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัดเกมล่าสุดก็เสมอกับเดนบอส 0-0 ส่วนด้านฝั่งเดนบอสทีมเยือนเองเนี่ยฟอร์ม 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับเกมล่าสุดก็เสมอกับเทลสตาร์จากเลกแรกไป 0-0 นะครับ และสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับขอเริ่มทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับเทลสตาร์เนี่ยสภาพสมบูรณ์ 100% นะครับส่วนเรื่องการจัดทัพวันนี้ใช้ระบบ 3-5-2 แดนกลางวางเป็นนิกโรเซนนะครับไทโลนโอชูรูนะครับไทลิสนอริสตินนะครับที่จะสร้างสรรค์เกมลุกนะครับส่วนคู่กองหน้าใช้เป็นยุนซูปเอลคาชาดนะครับแล้วก็จะมีชูติฟานเฮลรี่นะครับส่วนทางด้านฝั่งเดนบอสเนี่ยจะไม่มีชื่อของเซบาสเตียนคราวสันนะครับที่เจ็บ ส่วนดันเซลกาเฟรนแบกเนี่ยรอเช็คความฟิตนะครับด้านการจัดทัพวันนี้ใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับแดนกลางวางเป็นแดนนี่ฟลอร์บีดนะครับไบรอันเบลอเวอร์กิ้งนะครับคอยปั้นเกมนะครับส่วนคอสตาร์ดูซิออสเนี่ยเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับก็ต้องบอกว่าเจอกันนัดแรกเนี่ยกินกันไม่ลงนะสำหรับคู่นี้สกอร์จบที่ 0-0 แน่นอนเกมนี้โอกาสเนี่ยเปิดฟางทั้งคู่นะครับแต่ถ้าต้องเลือกสักทีมเนี่ยมองว่าเทลสตาร์วันนี้เนี่ย น่าจะได้เปรียบเรื่องสภาพแวดล้อมนะครับได้เฝ้ารังของตัวเองมองว่าเสียงเชียร์จากแฟนๆส่วนมากเนี่ยน่าจะเก็บชัยชนะได้นะครับคิดว่าวันนี้เนี่ยคงยิงกันไม่ขาดนะครับโดยเลทก็เปิดมาให้ ทางฝั่งเทลสตาร์เนี่ยเป็นต่อที่ 0.5 สูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ 2.5 วันนี้แนะนำต่อไปที่เจ้าบ้านเทลสตาร์นะครับ คู่ต่อไปนะครับจะพาไปลุยศึกไอร์แลนด์ดิวิชั่น1นะครับเป็นคู่ระหว่างเบรวันเดอร์เลอร์เปิดบ้านเจอกับเวกฟอร์ดชุดเยาวชนนะครับคู่นี้ลงเตะกันตอน 1:45 นะครับไปดูที่ตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนะครับเจ้าบ้านเบรเนี่ยอยู่อันดับ2นะครับมี31แต้มแข่งไป15นัดชนะ10เสมอ1แพ้4ยิงได้25เสียไป19นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเวกฟอร์ดเนี่ยอยู่อันดับ5นะครับมี18แต้มแข่งไป15นัดชนะ5เสมอ3แพ้7ยิงได้17เสียไป20นะครับ Head to Head ของคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มของทั้งคู่เนี่ย ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับดูจากเกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งเวกฟอร์ดนะครับทำได้ดีกว่าเบรนะครับเปิดบ้านเอาชนะได้ 2-0 นะครับและก่อนหน้านั้นก็มีเสมอกัน 0-0 นะครับแต่ นัดที่เบรชนะไปเนี่ยก็ต้องบอกว่า ต้องย้อนไปไกลหน่อยนะที่เปิดบ้านเอาชนะเวกฟอร์ดได้ 3-1 นะฮะส่วนฟอร์มการเล่นนะครับ5เกมหลังสุดนะครับขอเริ่มทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับอย่างเบรกันก่อนเลยนะครับเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้ถึง3นัดเสมอ1นัดแพ้1นัดเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะแอตโลนทาวได้ 3-1 นะครับส่วนทางฝั่งเวกฟอร์ดเนี่ยฟอร์ม5เกมหลังสุดดูไม่ดีเลยนะครับชนะ1เสมอ1แพ้ไปถึง3โดยเป็นการแพ้3เกมติดด้วยนะครับจากเกมล่าสุดเนี่ยออกไปเยือน คอรี่นะครับเสมอกันได้แค่1-1เท่านั้นนะครับส่วนสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับเจ้าบ้านเบรเนี่ยจะหมดสิทธิ์ใช้งานเคลียนดอยนะครับแค่รายเดียวเท่านั้นที่ติดโทษแบนนะครับส่วนการจัดทัพในวันนี้เนี่ยใช้ระบบ 4-4-2 นะครับแดนกลางมีกิเยโมอัมมารันนะครับแล้วก็ลีดบรักลีย์นะครับส่วนคู่กองหน้าใช้เป็นบิลลี่โอนิลแล้วก็คอรัมคอสเตลโลนะครับส่วนด้านฝั่งเวกฟอร์ดเนี่ยจะหมดสิทธิ์ใช้งานแจ็คคราวดินนะครับที่เจ็บนะครับรวมไปถึงไรอันเบลเลอร์นะครับที่ติดโทษแบนส่วนการจัดทัพในวันนี้นะครับเวกฟอร์ดจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแดนกลางมีคอนเนอร์เลวิงตันนะครับส่วนตัวรุกมีเคลเลมเฮาเนสนะครับคอยปั้นเกมนะครับโดยมีอารอนดอฟเนี่ยเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับคู่นี้นะครับผมคิดว่ามองแล้วดูใสๆเลยนะเพราะชื่อชั้นเนี่ย ค่อนข้างที่จะหนีกันเยอะนะครับแต่ถ้าดูจากฟอร์มช่วงนี้นะครับสวนกันเยอะอยู่นะเบรเนี่ยยิงได้มากมายนะครับแล้วก็เก็บชัยได้ต่อเนื่องนะผิดกับทางเวกฟอร์ดที่เพิ่งแพ้มา3จาก4นัดที่ผ่านมาแล้วก็ชนะใครไม่ได้เลยนะครับเกมรุกก็หวังผลยากนะวันนี้ต้องออกไปเยือนดีกว่าทุกจุดนะครับมองว่ารอดยากแน่นอนสำหรับทีมเยือนนะครับโดย rate วันนี้เนี่ยเปิดมาให้ทั้งฝั่งเจ้าบ้านเบรวันเดอร์เลอร์เป็นต่ออยู่ที่ 0-0.5 สูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ 2.5 วันนี้แนะนำนะครับให้ต่อไปที่เจ้าบ้านอย่างเบรวันเดอร์เลอร์นะครับคู่สุดท้ายในศึกไอร์แลนด์ดิวิชั่น1เป็นคู่ระหว่างแอตโลนทาวน์นะครับเปิดบ้านเจอกับคลัมลัมเบอร์นะครับคู่นี้ลงเตะกันตอน 1:45 นะครับไปดูที่ตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนะครับเจ้าบ้านแอตโลนทาวน์เนี่ยอยู่อันดับ10นะครับมีอยู่13แต้มแข่งไป15นัดชนะ3เสมอ4แพ้8ยิง9เสีย21ส่วนด้านฝั่งคลัมเนี่ยอยู่อันดับ3นะครับมี29แต้มแข่งไปแล้ว15นัดชนะ9เสมอ2แพ้4ยิงได้26เสียไป14นะครับ Head to Head ของคู่นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทางฝั่งครัมเนี่ยผลงานดูดีกว่านะครับจากเกมล่าสุดที่เจอกันมาก็เป็นครัมนะครับเปิดบ้านเอาชนะแอตโลนทาวน์เนี่ยได้ 2-0 นะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะครับ5เกมหลังสุดนะครับขอเริ่ม ทางฝั่งเจ้าบ้านแอตโลนทาวน์ก่อนละกันนะครับโดยเก็บชัยชนะจากคู่แข่งนะครับได้เพียง1นัดเท่านั้นเสมอ2นัดแพ้2นัดเกมล่าสุดเนี่ยออกไปเยือนเบรนะครับแพ้เบร3-1ส่วนทางฝั่งครัมนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มดีนะเก็บชัยชนะได้ถึง4นัดแล้วก็มีหลุดแพ้ไปเพียง1นัดนะครับเกมล่าสุดเนี่ยออกไปเยือนล็อกเมาส์นะครับเอาชนะได้ 2-0 นะครับ และสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับเจ้าถิ่นแอตโลนทาวน์เนี่ย สภาพทีมค่อนข้างที่สมบูรณ์นะครับส่วนเรื่องการจัดทัพใช้ระบบ 4-5-1 นะครับกองหน้าตัวเป้าวางเป็นเบนเฟนี่นะครับส่วนตรงกลางมีแกนหลักอย่างอารอนคอนเนลลี่นะครับแดเนียลแมคเคนนาแล้วก็โนบาบานะครับที่จะช่วยสร้างสรรค์เกมรุกนะครับส่วนทางด้านฝั่งครัมเนี่ยจะหมดสิทธิ์ใช้งานแจ็คโฮเดอร์ตี้นะครับแค่เพียงรายเดียวเท่านั้นที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับส่วนการจัดทัพในวันนี้เนี่ยจะใช้ระบบ 4-2-3-1 แดนกลางมีเจมโอเลลี่นะครับส่วนตัวรุกวางเป็นเดลฮอลแลนด์นะครับคอยปั้นเกมนะครับโดยจะมีแชมเบลิตนะครับเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยแอรอนทาวนะครับอยู่อันดับบ๊วยของตารางผลงานก็ตามสภาพนะครับค่อนข้างที่จะย่ำแย่ทางด้านครามเนี่ย ก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับกำลังเล่นด้วยความมั่นใจทั้งหมดเลยนะเก็บชัยชนะได้รัวๆดูแล้วเกมวันนี้ค่อนข้างที่จะใส่สายเก็บ3แต้มได้สบายๆนะครับโดยเลทวันนี้เนี่ยเปิดมาให้ทางฝั่งครัมนะครับเป็นต่ออยู่ที่ 0.5 ราคา2สูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ 2.5 นะครับวันนี้แนะนำต่อไปที่ทีมเยือนอย่างครัม แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคลิปเน้นๆ7คู่ประจำวันนี้นะครับเดี๋ยวจะสรุปให้อีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกเนี่ยนาโปลีเปิดบ้านเจอกายาลี่คู่นี้ต่อที่นาโปลีแล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปโคโมเปิดบ้านเจออินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้แนะนำต่อไปที่อินเตอร์มิลานแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปเรอัลเบติสเปิดบ้านเจอบาเลนเซียคู่นี้ต่อไปที่เรอัลเบติสแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปคอตก้าเจอฮาก้านะครับคู่นี้วางไปที่ฮาก้าในเลทเสมอแล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปเทลสตาร์เปิดบ้านเจอเดนบอสคู่นี้ต่อไปที่เทลสตาร์แล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปเบวันเดอร์เลอร์เปิดบ้านเจอกับเวกฟอร์ดคู่นี้ต่อไปที่เบวันเดอร์เลอร์แล้วกดไปที่สกอร์ต่ำส่วนในคู่สุดท้ายแอตโรนทาวเปิดบ้านเจอกับโคบแลมเบอร์นะครับคู่นี้แนะนำต่อไปที่โคบแลมเบอร์แล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับจัดไป